สวัสดีครับ คลิปนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของความเชื่อที่ใช้สอนลูกหลานมาให้รับฟังกันนะครับ เขาบอกว่าใครที่บริจาคเงินทำบุญจำนวนมากนะครับ สร้างเจดีย์หลายองค์นะครับ เดินทางไปแสวงบุญไหว้พระหลายวัดแล้วสงสัยไหมว่าทำไมชีวิตคุณไม่ดีขึ้นนะครับทำการค้าขาดทุนนะครับ ชีวิตการงานไม่รุ่งเรืองนะครับ สาเหตุคือคุณใช่ไหมที่ไม่ค่อยกลับไปเยี่ยมแม่นะครับ ส่วนคนที่ดูเลี้ยงดูแล้วอยากทราบไหมว่าคนโบราณคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับ จะดูแลบุพการียาม แก่ชราอย่างไรนะครับ คนสมัยก่อนจะไม่ให้พ่อแม่ที่แก่ชราออกไปทำไร่ทำนาแล้วก็ทำงานหนักนอกบ้านนะครับจะตอบแทนบุญคุณโดยการหาอาหารปรุงอาหารไว้ให้ก่อนที่จะออกไปทำงานนะครับ แทนความกตัญญูที่คนสมัยก่อนนะครับเทิดทูนเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ คติความเชื่อคนโบราณสมัยก่อนว่าลูกคนไหนทำธุระนะครับ เรื่องการงานแทนพ่อแม่นะครับดำรงวงตระกูลมิให้เสื่อมนะครับ ถึงลูกที่คือลูกที่ดีนะครับ คนจีนโบราณจะปฏิบัติเหนือสิ่งอื่นใดคือการมีบุตรชายไว้สืบสกุลนะครับ เพราะธรรมเนียมคนจีนจะสืบสกุลแท้ตามบิดานะครับ คนโบราณจะจัดให้พ่อแม่คือผู้ที่ปฏิบัติธรรมรักษาศีลนะครับ ฝึกสมาธิเมื่อยามแก่ชรา เพราะเชื่อว่ายามเมื่อล่วงลับไปแล้วบุญกุศลจะหนุนส่งตามนะครับ ยามใดที่เจ็บป่วยลูกสมัยก่อนจะปรุงยาตามสูตรแล้วก็เช็ด คอยเช็ดอาจมให้นะครับมิห้ามมิให้รังเกียจนะครับ สุดท้ายเมื่อล่วงลับถึงจัดวิธีกรรมตามฐานะนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่าให้ขาดนะครับพ่อแม่คือเพราะพ่อแม่คือครูที่คอยสั่งสอนคือเทวดาที่คอยปกปัก นะครับ ปกป้องลูกนะครับ คนรุ่นใหม่ฐานะเนื้อนาบุญที่รับมรดกกรรมที่บุพการีสร้างไว้นะครับ จะรับแต่ทรัพย์มรดก ไม่ได้เริ่มทำดีกับบิดามารดาจะทำบุญที่ไหนควรตระหนักไว้ก่อนว่าพ่อแม่ตนกินอิ่มหรือยังนะครับ คนโบราณสอนว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่ยามชรานะครับใครทำตามเปรียบกับได้ทำบุญกับพระอริยสงฆ์นะครับ เพราะคือหนึ่งในสามมงคลสามสิบแปดประการคือเลี้ยงดูบิดามารดานะครับ ไม่ต้องไปแสวงหาบุญที่อื่นนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นอาลิสเขาเรียกว่าเป็นอานิสงส์นะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราคนโบราณนะครับ สั่งสอนกันมานะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ